ยุคนี้เนี่ยทำให้ผมรู้ว่า ได้เห็นนักศึกษาเรียนจบใหม่ ได้จบจริงๆ ยุคสมัยก่อน เรียนจบปุ๊บ หางานทำได้เลย มีงานมีการทำ ชีวิตแบบนี้เขาเรียกว่ายังไม่จบ แต่เป็นยุคนี้ นักศึกษาใหม่ เรียนจบปุ๊บ จบ จริงๆ ไม่ต้องไปไหน ใช้ชีวิตแบบจบจบ จบไปเลย ทำให้ผมรู้ว่ายุคนี้ นักศึกษาเรียนจบใหม่ แม่งจบจริงๆ จบ อยู่บ้านจบ เนี่ยเขาเรียกว่าจบจริงๆ